ฟ
อ่ะเตะเตะ
ฟ ฟ
โอ้โห ถูกต้อง โอ้โห พลังเยอะมากวันนี้
เออสิบเก้า
สิบเก้า อ่า นี่ true หรือ false ครับ
จู ตู ดูตู ตู
true
ตู ตู
true ประตูแล้ว
ตู
ย่อ
ต
ย่อู โอเค ถูกต้องเยอะมากอ่ะ true หรือ false ครับ
ฟฟ ฟ
โอ้ยรู้เลย
ฟ ฟ
อันนี้จอแอะ
ฟ ฟ ฟ
โอเค อ่ะ true หรือ false ครับผม
ฟฟฟ
อ๋อ
ฟ
อ่ะเตะเตะ
ฟ
โอ้โห ถูกต้อง ใช่เหรอ
ฟ ทู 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 ไอ้ต้องทูครับ
เกือบเกือบอ่ะจอเออเจอ true อ่าคำต่อมาเบอร์ไหนดีครับ
เอาเบอร์หกครับ
เลี้ยงเลยมา true หรือ false ครับ ฮะ
ฟองฟอง
อ๋ออ่ะนี่โอเค
ฟอง ฟอง ฟอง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 
รู้แล้วลูกอ่ะต่อมาครับ
เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดครับผม อ่าอันนี้ true หรือ false ครับ
ตู ตูดู
นอ
ตู
เนอ
ดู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 